สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับและเพื่อเป็นการป้องกันการถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับและป้องกันการค้นหาคลิปวิดีโอไม่เจอนะครับแนะนำแฟนมวยนะครับให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็นแล้วก็จะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอของมุมสังเวียนเลยนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับกำลังมองหาที่ออกตัวบังทุนชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับแอดไปที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี แอทมวยดังสมัครฟรีรับยูสก่อนเริ่มนะครับระบบอัตโนมัติที่ดีที่สุดมั่นคงบริการดีต้องแอดมวยดังครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่ผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทยเจ็ดสีเลยนะครับมาเริ่มกันที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับทำการแข่งขันเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับณเวที จิตเมืองนนท์หยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดผ่านผ่านช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหกมาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับมาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งเลยนะครับคู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงก็คือเลิศศิลาจิตเมืองนนท์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดมรกตบอบุญสมควรถาวรนะครับพิกัดหนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยปอนด์ต่อหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินหนึ่งปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสม ช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเลิศศิลาต่อยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าก็มาหนึ่งร้อยปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินยอดมรกตต่อยหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์เมื่อช่วงเช้าก็มาหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์เท่าพิกัดไม่ต้องลดเช่นเดียวกันนะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่ขี้สูสีนะครับเรทยังไม่เปิดนะครับศึกมวยดีวิถีไทยณเวลานี้ยังเรทยังไม่เปิดนะครับก็แนะนำให้แฟนมวยหาอัปเดตข่าวสารกันต่อไปนะครับเรทยังไม่เปิดนะครับศึกมวยดีวิถีไทยทุกคู่เลยนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเลิศศิลาจิตเมืองนนท์นะครับมวยทีมงานคนจัดนะครับแล้วก็ประสบการณ์ค่อนข้างจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าประสบการณ์ในการชกมวยไม่ต่ำกว่าห้าสิบไฟต์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ชกไว้แค่ยี่สิบกว่าไฟต์เท่านั้นเองดูว่าประสบการณ์ของทางด้านฝ่ายแดงจะ ค่อนข้างจะเยอะกว่านะครับชื่อเก่าก็คือเดินชนเล็กแดงพนมดงรักนะครับวันนี้มาใช้มาเปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนสีเสื้อเป็นเลิศศิลาจิตเมืองนนท์นะครับก็ดูว่าประสบการณ์ค่อนข้างจะดูดีกว่ากระดูกมวยดูดีกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญบรรยากาศก็ดีกว่าด้วยเพราะว่าเป็นมวยของทีมงานคนจัดนะครับทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วนะครับเรทยังไม่เปิดมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเลิศศิลาจิตเมืองนนท์นะครับศึกมวยมวยดีวิถีไทยคู่แรกนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงเลิศศิลาจิตเมืองนนท์ครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือชัยนรงค์จ่ายุทธกองสืบนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือก้องเมืองศรีดาบรันสารคามพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงชัยนรงค์มา หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดห้า ลดจุดห้า ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องเมืองศรีมา หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสี่ ลดไป หนึ่งจุดสี่ นะครับคู่นี้ความสูงความยาวก็ปาดหัวตัวเท่านะครับทางด้าน ชัยนรงค์ต้องบอกว่าสามฟอร์มหลังนี่ฟอร์มสดเลยนะครับสามฟอร์มหลังชนะรวดทั้งสามไฟต์เลยนะครับร่างกายดีส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องเมืองศรีชกไว้ไฟต์สุดท้ายก็เดือนตุลาคมปีหกสองนะครับเท่ากับว่านัดนี้นะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก้องเมืองศรีเรือเวทีไปถึงสามปีเลยนะครับแต่ชั่วโมงบินกระดูกมวยดูได้เปรียบนะครับแต่ว่าร่างกายดูเป็นรองนะครับเพราะว่าเรือเวทีไปถึงสามปีเลยนะครับวันนี้ กลับมาไฟแรกในรอบสามปีก็ถือก็ดูว่าการยืนระยะท้ายๆน่าจะมีปัญหานะครับเลทยังไม่เปิดนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับชัยนรงค์จ่ายุทธกองสืบครับดูว่าร่างกายดูดีกว่าเคลื่อนไหวเป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับน่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านก้องเมืองศรีดาบรันสารคามไปได้แบบสนุกครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเพชรพญาไทแสงมรกตนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับพิชิตชัยพิชิตชัยนะครับสจวิชิตแปดริ้วนะครับหรือว่าชื่อเก่าก็คือเพชรหัวหินปอเพชรไข่แก้วพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบ ยี่สิบหกปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับ เพชรพญาไทมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ลดไป หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินพิชิตชัยมา หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรพญาไทจะดูได้เหลื่อมได้ลอยได้สูงกว่านะครับเพชรพญาไทนี่ก็ ฟอร์มสดเลยนะครับสามฟอร์มหลังนี่ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับชกเป็นประจำสม่ำเสมอเลยส่วนฝ่ายน้ำเงินพิชิตชัยนะครับ มีเคลื่อนไหวร่างกายไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับไฟล่าสุดนี่ไปแพ้คะแนนให้กับหยกมรกตวสังประภัยที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับก่อนหน้านั้นก็เป็น แพ้ชนะน็อกยกสี่นะครับส่งผลส่งพล เค เอ็น ซี ที่เวทีตกสามนะครับเดือนมกราคมนะครับ ต้นปีนะครับแล้วก็มาแพ้หยกมรกตนี่ก็เดือนมิถุนายนก็เท่ากับว่าหกเดือนนะครับเรือเวทีไปหกเดือนนะครับก็ถือว่าการเคลื่อนไหวร่างกายไม่ค่อยต่อเนื่องไม่สม่ำเสมอร่างกายดูเป็นรองนะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยดูดีกว่านะครับแต่วันที่ผมชอบไปที่ร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรพญาไทแสงมรกตนะครับดูว่าร่างกายดีกว่าเคลื่อนไหวเป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญฟอร์มสดเลยสามฟอร์มหลังชนะรวดเลยนะครับ วันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างพิชิตชัยสจวิชิตแปดริ้วนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับเรทยังไม่เปิดนะครับคู่ที่สามรองคู่เอกของมวยดีวิถีไทยก็มองมาที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรพญาไทแสงมรกตครับ มาต่อกันที่คู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับเป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับซุปเปอร์เฟเธอร์เวทหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เวทีจิตเมืองนนท์นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือก้องชัยชนายดอนเมืองส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับอภิวัฒน์สจเล่ยโสธรนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงก้องชัยมาหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินอภิวัฒน์ก็มาหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดเช่นเดียวกันนะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับก้องชัยจะดูได้สูงกว่าได้ลอยกว่านะครับคู่นี้กระดูกมวยนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับอภิวัฒน์สจเล่ยโสธรนะครับชกมวยมาก่อนปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญสามฟอร์มหลังสดเลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงได้เรื่องความหนุ่มความสดความห้าวนะครับได้เรื่องสภาพร่างกายนะครับแต่ว่าเวทพิกัดนี้นะครับผมดูว่าก้องชัยนี่ก็จะน่าจะปล่อยมาหนึ่ง ประมาณหนึ่งปอนด์นะครับเพราะว่าเดิมทีก็จะชกอยู่แถบประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับวันนี้ปล่อยมาหนึ่งปอนด์นะครับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับอภิวัฒน์ช่วงหลังนี่ชกไว้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับวันนี้ต้องบีบมาหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ก็ดูว่าเป็นน้ำหนักที่บีบๆอยู่พอสมควรนะครับถึงแม้ว่าจะทำน้ำหนักได้ก็จริงนะครับแต่ว่าผมดูว่าอาจจะโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีนะครับเพราะว่าน้ำหนักเป็นน้ำหนักบีบๆนะครับฉะนั้นวันนี้ก็เลยมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับก้องชัยชนายดอนเมืองนะครับวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างอภิวัฒน์สจเล่ยโสธรนะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้นะครับพร้อมกับคว้าเข็มขัดรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เวทีจิตเมืองนนท์มาคาดเอวได้สำเร็จนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับก้องชัยชนายดอนเมืองครับ สำหรับมวยชอบที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับในวันนี้มองไปที่คู่ที่สองเลยนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงชัยนรงค์จ่ายุทธกองสืบครับ มาต่อกันที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งเลยนะครับคู่ที่หนึ่งนี้เป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับรุ่นพินเวทหนึ่งร้อยสองปอนด์ไปที่ช่องเจ็ดสีนะครับฝ่ายแดงนะครับฝ่ายนั้นก็คือมนแคนยูฟ่าบูมเด็กเสียนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับศักดิ์นาคาอบจนครพนมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงมนแคนมาหนึ่งร้อยสองปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินศักดิ์นาคามา หนึ่งร้อยสองจุดแปด ลดไปจุดแปดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูได้เหลื่อมๆนิดๆนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงมนแคนนี่ก็เป็นนักชกจากหนองบัวลำพูนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับอยู่ที่นนทบุรีนะครับมีคุณเสี่ยบูมเด็กเซียนนะครับอภิปรัชเลิศลักษณ์ชีวกุลนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องนะครับ เตะขวาต่อยขวารุนแรงปั้มรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงหมัดศอกรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับสามฟอร์มหลังนี้สดเลยชนะรวดทั้งสามไฟนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับศักดิ์นาคานี่เป็นนักชกจากนครพนมนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่มทัศนัยนะครับมีสทหมูทัศนัยรัตนวงศ์เป็นหัวหน้าคณะนะครับมีนายกขวัญสุพนีโพสุนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะครับให้การสนับสนุนร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนบวรศิริคุณากรกุลครับทางด้านศักดิ์นาคานี่เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทฝีมือสูงยาวเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงอาวุธรุนแรงนะครับวงในไล่แขนปั้มตีรุนแรงหมัดศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายเก๋ากระดูกดีนะครับแต่ดูว่าการเคลื่อนไหวไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับก่อนหน้านี้ก็หายไปหนึ่งปีกับอีกเก้าเดือนนะครับแต่ว่าได้กลับมาหายใจไว้แล้วสองไฟนะครับก็ถือว่าโชว์ฟอร์มค่อนข้างดีนะครับชนะรวดทั้งสองไฟนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ถือว่าหายไปเกือบเกือบสองปีเลยนะครับดูว่าเคลื่อนไหวร่างกายไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับผิดกับทางด้านฝ่ายแดงนะครับที่ดูว่าชื่อมวยเป็นรองก็จริงนะครับแต่ว่าร่างกายดูดีกว่านะครับเพราะว่าเคลื่อนไหวเป็นประจำสม่ำเสมอเลยนะครับสิบไฟหลังสุดนี่สะดุดแพ้เพียงแค่ไฟเดียวนะครับดูว่าร่างกายดูดีกว่านะครับทางด้านฝ่ายแดงมนแคน เรทนะครับหลังจากชั่งเสร็จนี้เปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับมนแคนเป็นต่ออยู่ในราคาสองต่อหนึ่งเลยนะครับวันนี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับมนแคนยูฟ่าบูมเหล็กเสียนร่างกายดูดีกว่านะครับกระดูกเป็นรองแต่สภาพร่างกายดูได้เปรียบน่าจะบดเบียดและก็น่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างศักดิ์นาคาอบจนครพนมนะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับพร้อมกับคว้าเข็มขัดรุ่นพินเวทร้อยสองปอนด์เวทีช่องเจ็ดสีมาคาดเอวได้สำเร็จนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงเลยนะครับมนแคนยูฟ่าบูมเด็กเซียนเลทเป็นต่ออยู่ในราคาสองต่อหนึ่งครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองฝ่ายแดงก็คือปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเก้าล้านนะครับสิงห์มาวินพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับ เมื่อช่วงเช้านะครับทั้งคู่นี่มาหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดเลยนะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์นี่ดูว่าได้สูงกว่าได้ลอยกว่าค่อนข้างเห็นเลยนะครับ ทางด้านปานเพชรฝ่ายแดงนี่มาแทนสิงห์สอโชคมีชัยนะครับแต่ก็รู้ตัวประมาณเกือบเกือบอาทิตย์นะครับแล้วก็ซ้อมรอรายการอยู่ตลอดนะครับมีเวลา ทำน้ำหนักก็ประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับก็ถือว่าซ้อมรอรายการอยู่ตลอดนะครับแต่ก็ได้เรื่องได้เปรียบเรื่องชื่อมวยกระดูกมวยนะครับเพราะว่าปะทะกับใหญ่มาเยอะกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ดูได้ลอยได้สูงเลยนะครับปานเพชรนี่เป็นนักชกจากสุโขทัยนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสจเล็กเมืองนนท์นะครับมีสจสมคิดมากวงนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยประเภทสูงยาวเข่าแหลมเตะแรงเตะต่อยแรงนะครับขำแทงแรงบู๊ดุดันเก๋ากระดูกดีเลยนะครับสามฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนวันมีโชคสิทธินายกทวีปตะพงนะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนปานเทพนะครับ วี เค เขาใหญ่นะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนให้กับแลมบองรีซอร์การค้าที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็ถือว่าการเคลื่อนไหวร่างกายไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับไม่สม่ำเสมอแต่วันนี้ดูได้เปรียบเรื่องชื่อมวยกระดูกมวยครับแล้วก็ได้ลอยได้สูงกว่าด้วย ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเก้าล้านนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับฟิตซ้อมอยู่ที่สิงห์มาวินนะครับมีทางด้านเสี่ยหนึ่งสิงห์มาวินทัชนนท์คชชาสุวรรณนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวาเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดเข่าในเหนียวแน่นยัดไส้แรงนะครับตื้อยันห้ายกเลยครับบูสู้ดุดันนะครับเป็นมวยเข่าทรงแข็งแรงเปิดเกมนะครับสามฟอร์มหลังนี้ก็ชนะหนึ่งไฟต์แล้วก็สะดุดแพ้ไปถึงสองไฟต์เลยนะครับคู่นี้พูดถึงเรื่องสภาพร่างกายนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเก้าล้านนะครับชกเคลื่อนไหวเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยกระดูกมวยนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์นะครับชื่อมวยมาก่อนนะครับปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ได้สูงได้ลอยด้วยนะครับ เรทนะครับเรทหลังชั่งนี้เปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์นะครับนักมวยที่มาเข้าเวรแทนนะครับแต่กระดูกดีกว่านะครับเป็นต่ออยู่ในราคาสองต่อหนึ่งครับวันนี้ก็ยังมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ชื่อมวยมาก่อนกระดูกมวยดูดีกว่าแล้วก็ที่สำคัญได้สูงได้ลอยกว่าต้นๆน่าจะออกนำไปก่อนนะครับปลายๆก็น่าจะมีราคาให้ขยับขยายบางทุนได้ไม่ยากนักนะครับแต่วันนี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์นะครับน่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นน้องอย่าง เพชรเก้าล้านสิงห์มาวินไปได้แบบสนุกเลยนะครับเรทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับปานเพชรเป็นต่ออยู่ในราคาสองต่อหนึ่งนะครับคู่ที่สองก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือทองพูนสจเล็กเมืองนนท์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฝ่ายน้ำเงินก็คือวุฒิกรส่วนน้ำทานคีรีนะครับพิกัดต่อกันหนึ่งปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงทองพูนมาต่อยหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ต่อให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินวุฒิกรต่อยหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับ เมื่อช่วงเช้านะครับทองพูนต่อยหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เมื่อช่วงเช้าก็มาหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับวุฒิกรต่อยหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้ามาหนึ่งร้อยสิบหกจุดหกลดไปจุดหกนะครับคุณในความสูงความยาวนี่เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับวุฒิกรจะได้สูงกว่าได้ลอยกว่านะครับทางด้านฝ่ายแดงทองพูนนี่ก็มาเข้าเวรแทนนะครับหยกคีรี ที เอ็น มวยไทยนะครับเดิมทีหยกคีรีจะชกกับวุฒิกรนะครับล่าสุดนี้เป็นทางด้านทองพูนนะครับทองพูนนี่เป็นนักชกจากมหาสารคามนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่สจเล็กเมืองนนท์นะครับมีสจสมคิดมากวงนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวาครบเครื่องเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเจาะยางหนักแรงนะครับปั้มตีรุนแรงครับหมัดศอกรุนแรงต้นๆนี่ถือว่าอันตรายนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับแต่ว่าถือว่าการเตรียมตัวเป็นรองนะครับเพราะว่ามาเข้าเวรแทนวันนี้ดูสั้นกว่าด้วยนะครับสามฟอร์มหลังนี่มีแพ้จอร์จคาราบาวที่ช่องเจ็ดสีนะครับสั้นกว่าเยอะเลยวันนั้นหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนกฤษณชัยรองสมัครอบจอุดรนะครับที่ลพบุรีนะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนให้กับฤทธิ์นาคาอบจนครพนมที่ช่องเจ็ดสีนะครับวันนั้นร่างกายดูเป็นรองสามฟอร์มหลังนี่แพ้ไปถึงสองนะครับแล้วก็ชนะเพียงแค่หนึ่งไฟต์ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับวุฒิกรนี่เป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่นะครับอันดับอันดับสองนะครับมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบเอ็ดเลยนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาวงในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันนะครับสามฟอร์มหลังนี่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับชนะหนึ่งไฟต์แล้วก็สะดุดแพ้ไปถึงสองไฟต์นะครับคู่นี้ถ้าพูดถึงชื่อมวยนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงเลยนะครับทองพูนเพชรอ่าสจเล็กเมืองนนท์นะครับชื่อมวยมาก่อนกระดูกมวยดูดีกว่านะครับแต่ว่าสั้นกว่าเตี้ยกว่านะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องสภาพร่างกายนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับวุฒิกรส่วนน้ำทานคีรีนะครับดูว่าได้ลอยกว่าได้สูงกว่าแล้วก็ชกเป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่าด้วยแล้วก็ได้เปรียบเรื่องการเตรียมตัวนะครับเพราะว่าเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการนะครับเรทหลังชั่งนะครับคู่ขี้สูสีเลยนะครับคู่นี้เปิดอยู่ที่ใครต่อรองนะครับเรทเปิดอยู่ที่ใครต่อรองต้นๆถือว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับทองพูนนี่อันตรายเลยนะครับเป็นประเภทอาวุธครบเครื่องหนักแรงแต่ขาต่อยหมัดฟันศอกเจาะยางรุนแรงครับต้นๆถือว่าอันตรายนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับแต่ถ้าผ่านสามยกไปแล้วนะครับไม่หลับไม่หล่นนะครับผมชอบเรื่องสภาพร่างกายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนะครับวันนี้ไม่หลับไม่หล่นนะครับต้นๆนะครับไปปลายดูว่าอาวุธยาวๆนะครับโดยเฉพาะลูกขวางค้ำแทงนะครับน่าจะทำได้ดีกว่าแล้วก็น่าจะยืนระยะได้ดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการครับการเตรียมตัวดูดีกว่านะครับไม่หลับหล่นไปปลายน่าจะเชิญเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างทองพูนสจเล็กเมืองนนท์ไปได้แบบสนุกเลยนะครับเรทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ใครต่อรองนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีลุ้นไปปลายครับ ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับกำลังมองหาที่ที่ออกตัวบังทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับแอดไปที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี แอทมวยดังสมัครฟรีรับยุสก่อนเริ่มนะครับระบบอัตโนมัติที่ดีที่สุดมั่นคงบริการดีต้องแอดมวยดังครับ มาต่อกันที่คู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือซีอุยสิงห์มาวินนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงนะครับซีอุยต่อยหนึ่งร้อยสิบแปดส่วนฝ่ายน้ำเงินภูมิใจไทยต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินสองปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสม เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงซีอุยต่อยหนึ่งร้อยสิบแปดมา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสอง ลดจุดสองส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับภูมิใจไทยต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบมา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ ลดไปจุดสี่นะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับปาดหัวตัวเท่าทางด้านฝ่ายแดงซีอุยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่สิงห์มาวินนะครับมีทางด้านสี่หนึ่งสิงห์มาวินทัชนนท์คชชาสุวรรณนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับเข่าในเหนียวแข้งซ้ายแรงต่อยหมัดปั้มตียัดไส้แรงนะครับศอกสวนแรงแล้วก็อันตรายเก๋ากระดูกดีนะครับชกมานานแต่ดูว่าการเคลื่อนไหวไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับสภาพร่างกายดูไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับภูมิใจไทยนี้เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ประกรณ์พรสุรินทร์นะครับมีคุณพรชัยมุ่งเจริญพรนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับอันดับสามมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบเอ็ดครั้งล่าสุดนะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีนะครับอาวุธเร็วเชิงชกฉลาดดักเตะดักแทงนะครับขวางหน้าดันแทงหมัดศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับชื่อมวยอาจจะดูเป็นรองนะครับชื่อมวยเป็นรองแต่ว่าได้สภาพได้เรื่องสภาพร่างกายนะครับเพราะว่าชกเป็นประจำสม่ำเสมอเลยนะครับแล้ววันนี้ได้น้ำหนักอีกสองปอนด์ด้วยอีกสองปอนด์ด้วยนะครับตั้งแต่ร่วมเข้าร่วมชิงชัยนะครับมวยรอบปูนเสือจนถึงปัจจุบันนะครับสะดุดแพ้เพียงแค่ไฟเดียวเท่านั้นเองนะครับที่เหลือนี่ชนะหมดเลยนะครับดูว่าฟอร์มดูดีกว่าแล้วก็สภาพร่างกายดูดีกว่านะครับเคลื่อนไหวเป็นประจำสม่ำเสมอต่อเนื่องนะครับแต่ว่าชื่อมวยอาจจะดูเป็นรองนะครับสำหรับทางด้านฝ่ายน้ำเงินภูมิใจไทยนะครับ เรทนะครับเรทหลังชั่งนี่เปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับซีอุยสิงห์มาวินเป็นต่ออยู่ในราคาสิบต่อเก้านะครับชื่อมวยมาก่อนกระดูกมวยดูดีกว่านะครับเรทจึงเชื่อแล้วก็เปิดเป็นต่ออยู่ในราคาสิบเก้านะครับแต่ว่าคู่นี้อยากให้รองนะครับอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์นะครับชื่อมวยเป็นรองก็จริงนะครับแต่ว่าร่างกายดูดีกว่าแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ได้ได้เปรียบสองปอนด์ด้วยนะครับวันนี้บทเบียดไปแล้วน่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างซีอุยสิงห์มาวินไปได้แบบสนุกเลยนะครับเรทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงซีอุยเป็นต่ออยู่ในราคาสิบต่อเก้านะครับอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ครับ สำหรับมวยชอบหนึ่งตัวนะครับที่มวยไทยเจ็ดสีในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่หนึ่งเลยนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับมนแคนยูฟ่าบูมเด็กเซียนเรทเป็นต่ออยู่ในราคาสองต่อหนึ่งนะครับมวยชอบที่มวยไทยเจ็ดสีในวันนี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับคู่ที่หนึ่งมนแคนยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีก็ขยับขยายนะครับเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยนะครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับต้องตั้งการ์ดขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ